เอวังโหนตุยาวะอรหันตาอรหันติมัคคยานังตินนังนิพพานะปัญโยตุโนริจังมณีหมายมีสมณสถาและมูลตัสสาทั้งสองคณะคณะภายในหมายมีพระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายทุกท่านภายนอกหมายมีญาติโยมทั้งหลายจุผู้ทุกคนได้ มา แสดงความยินดีใน วาระที่ หลวงพ่อได้มีอายุครบ100 ปีในครั้งนี้ท่านทั้งหลายก็มีความยินดีได้น้อมนำมายังเครื่องสักการะบูชาทั้งหลายต่างๆนามาถวายเป็นการปูชมบูชา ปุญญาธิคุณอายุวัฒนะครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการในส่วนกุศลผลทานของท่านและบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้นำมานี้ก็ขอเป็นบุญญาติธิเป็นบุญสะท้อนยอดปกปักรักษาทุกท่านติดตามตัวตนท่านไปเสมือนว่าเอาทรัพย์ไปฝากไว้ในธนาคารเมื่อต้องการจะใช้สอยเมื่อไรก็เบิกมาใช้สอยในเมื่อนั้นบุญกุศลที่ท่านทำไว้ก็ขอติดตามนำตัวท่านไปมีได้รับความสุขความเจริญเป็นต่อกระนานเมื่อจะนึกจะคิดจะทำในบุญวาสนาที่ได้ทำไว้นี่ก็ขอให้ดลบันดาลสำเร็จที่ผลจงสำเร็จต่อความปรารถนาและบุญกุศลนั้นนี่ก็ขอดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย ให้เจริญมาโดยจตุรพิธพรใจสี่ประการคือขอมีอายุวันนะสุขาภละอายุนั่นขอทุกท่านมีอายุมันยืนยงคงไปอยู่ตลอดกาลนานวันหน้านั่นขอท่านหลายมีผิวพรรณผ่องใสเป็นที่ต้องเนื้อต้องใจของคนในเทวดาทั้งหลายวันหน้าหนึ่งนั้นไส้ขอมีคุณธรรมคุณงามความดีอยู่ในสันดานสุขานั้นขอมีความสุขกายไม่ใจพระนั่นขอมีกำลังกายกำลังใจกำลังใจจะอยู่ขอมีใจไปขอมีโชคมีลาภให้ชนะข้าศึกศัตรูโดยบารมีที่ได้บำเพ็ญทานการกุศลบุญบารมีนี่ก็ติดตามขอติดตามลำตัวท่านทั้งหลายไปตั้งแต่วันนี้ผลต้นไปต่อถึงกุมเทายาวสีวะเมื่อเสียงบุญจากของนี้สู่นะบุญวาสนานี่ก็ขอติดตามลำตัวเอาติดตามวิญญาณของท่านเกิดที่ดีเกิดมากรูปสวยรวยทรัพย์นับวิญญาณจากผู้นี้มีศีลธรรมในที่สุดก็ขอถึงบรมสุขยิ่งๆคือพระนิพพาน ในศาสนาพระศรีอานคือสำเร็จที่ผลจงสำเร็จตัวความปรารถนาทุกประการนั่นจึงจะมีแต่นี้ตามมากถาบาลีสลีสมุขนิ้วพระพุทธเจ้าเทศนายวายถาวาริวหาปุราปริปุนติสากลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหากังขิปเมวะสมิสตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามนิโสติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีติกายโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังมุตาปัจจายโนตาโลมาวัฏันติอายุวันโนสุขังวัฏพลังอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพระวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขาโลกาพยาเวราโสกาสัตตุจุปตวานิกาอันตรยาปินันตุจเตสสาสัจจิตทิตนังละฟังสุทีภาคยังสุขังพลังสริอาจวโนจโภคังอุเทเจสวาสตวสาจะอายุสีจะอายุจะสีวสิทธิวันตุเตภวตุสัมมาคลังลักขันตุสวัสเตตาสัพพพุทธานุภาเวนะตถาโสถีภวันตุเตวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเตตาสัพพธรรมานุภาเวนะสตาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต